แม้แต่พระอรหันต์ ก็ระลึกถึงคุณของบิดามารดา
อืม มันในตัวอยู่แล้วเนาะ
เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องปัญหาใหญ่เลยครับพระอาจารย์
อืม
คนเข้าใจว่าการบรรลุธรรมเนี่ย คือการทิ้งทุกอย่างหมดเลย
อืม
ไม่สนใจพ่อแม่ไม่รู้จักพ่อแม่ด้วยซ้ำบางคนบอกว่าไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นอะไร
แล้วทำไมพุทธเจ้ายังเห็นไปหาโยมพ่อกับโยมมาร
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย พ่อก็ยังเป็นพ่อแม่ก็ยังเป็นแม่ ตัวเราก็ยังเป็นตัวเรา การพ้นจากขันธ์ห้านั่นไม่ใช่ขันธ์ห้าหายออกไปไหนน่ะ มีเหมือนเดิมเลยลูกพ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่เหมือนเดิม ยิ่งสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่นู่น แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น จึงเรียกว่าสัมมาวิมุตติหลุดพ้นโดยชอบ ครูบาจึงเน้นคำนี้ล่ะหลุดพ้นโดยชอบ การหลุดพ้นผิดๆมีตั้งเยอะตั้งแยะหลุดพ้นแบบบ้าๆบอๆ ทำไมบอกว่าบ้าๆบอๆเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เราเห็นว่า โอ้ยตอนนี้ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นอะไรว่างั้น อันนั้นไม่ใช่พุทธศาสนาเด้ ท่านรู้หมดเด้ ท่านรู้หมด รู้จักขันธ์ห้าตามความเป็นจริง เลยไม่ยึดมั่นถือมั่น สมมุติทุกอย่างรู้จักหมด ใช้สมมุติ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่ใจนี่กลับไม่มีอะไรข้อง นี่คือการพ้นทุกข์เลย ดังนั้นอย่าไปตีความเอาอย่าไปหมายเอาสภาพที่จิต มันสงบมันแน่นแฟ้นอยู่ในใจอยู่ภายในรู้อยู่ภายในนั่นเป็นการพ้นทุกข์ได้การพ้นทุกข์ไม่มีนอกไม่มีในเด้ ไม่มีนอกไม่มีในเด้ครูบาชา
ครับผม
ที่หลายคนบอกว่า อย่าส่งจิตออกนอก มันไม่มีนอกเด้อาจารย์เนาะ
ที่ผมคุ้นๆ <laughs> จิตออกนอก
คือ
อยู่ข้างๆก็ติ๊กผมไม่ชอบพูด
ส่งไปเลย ส่งไปไหนก็ส่งไป พระพุทธเจ้า
จะไม่มีอะไรยึดได้ส่งไปเลย
พระพุทธเจ้าส่งจิตออกไปว่าเฮ้ยจะไปสอนใคร ส่งจิตออกไปถึงเทวดานั่นแหละ
เราเกิดความเมตตากับใคร ด้วยไม่มีตัณหาประกอบเนี่ยเราส่งไปได้หมดเลย
การไม่ส่งจิตออกนอก ที่เขาหมายความว่าอย่าคิดออกนอก อันนั้นคือ การกดไว้ ไม่ใช่การเรียนรู้ เรียกว่าฌาน การข่มไว้ด้วยองค์นั้นๆ
คือไม่ออกจากการเพ่งต้องเพ่งตลอด
ไม่อันนั้นจะไม่เกิดการตื่นรู้ ดังนั้น มีสติตั้งมั่นเห็นไหมสติปัฏฐานตั้งมั่นอยู่ในลม แต่ตัวปัญญานี่มันรู้หมด มันออกไปข้างนอกก็ได้อยู่ข้างในก็ได้ พระพุทธเจ้าจึงว่า เห็นทั้งภายในเห็นทั้งภายนอก เห็นไหมหลักสติปัฏฐานเลยดิมันบ่แม่นเห็นซื่อๆเลย เห็นทั้งภายในเห็นทั้งภายนอก ถ้าฟังอย่างนี้เข้าใจเลยได้ว่าการส่งจิตออกนอกคืออะไร การส่งจิตออกนอกคือการไม่มีสติ ไม่มีฐาน เมื่อใดเรามีลมเป็นฐานคิดไปก็คิดอย่างมีสติ อันนั้นไม่ได้ส่งจิตออกนอก
คือมันไม่มีเหตุอะไรให้มีปัจจัยให้ทุกข์อยู่แล้วต่อให้มันจะเห็นอะไรก็ช่างเถอะ
ครับ นั่นแหละ เนี่ยพากันไปไกลเกินหลักของการภาวนา
ว่าสมยิ่งแนวว่าสมแก้วเมืองว่าสมลือเรื่องเรื่องเหลื่อมบ่แป้วว่าสมยิ่งแก้วการป้อนแก่นธรรมพิสูจน์ยิ่งลำว่าเรื่องแล้วแนวนาม